ทุกคนคะวันนี้หมิวจะพามาทำปลาทูหอมทรงเครื่องนะคะ ตัวนี้เราใช้ปลาทูหอมแล้วก็ ใส่หอมซอยนะคะใช้พริกแห้งแล้วก็บีบมะนาวลงไป อันนี้เราจะใช้ปลาทูหอมนะคะหนึ่งแพ็คมันจะมีอยู่ห้าตัวแล้วก็แกะปลาทูออกมาจากแพ็คเลยนะคะ เสร็จแล้วตั้งกระทะไฟอ่อนให้น้ำมันเริ่มร้อนนิดหน่อยนะคะแล้วก็ใส่ปลาทูลงไปเลยที่มาของชื่อปลาทูหอมเนี่ยก็เพราะว่าเวลาที่ทอดเนี่ยกลิ่นมันหอมไปทั่วบ้านเลยนะสิคะ พอปลาสุกหนึ่งด้านนะคะเราก็ค่อยๆกลับไปทีละตัวนะคะแล้วก็รออีกพักหนึ่งนะคะให้มันสุกทั่วถึง แล้วก็รอให้สุกเหลืองอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าน้ำมันแห้งก็เพิ่มน้ำมันไปนิดหนึ่ง ระหว่างรอปลาสุกเราก็จะหั่นหอมแดงหั่นให้เป็นแว่นๆนะ แล้วก็หั่นมะนาวนะคะเอาใช้แค่ซีกเดียวก็พอนะคะ มะนาวจะช่วยเพิ่มให้รสชาติของปลาเนี่ยมันแซ่บขึ้นนะเพราะตอนแรกปลามันมีรสชาติเค็มอย่างเดียวถ้าเราบีบมะนาวเข้าไปมันก็จะทั้งเปรี้ยวขึ้นหอมขึ้นแล้วก็ตัดความเค็มตรงนั้นลงไปด้วยนะคะใส่หอมแดงตามต้องการเลยก็บีบมะนาวใส่พริกแห้งนะบางคนจะใส่พริกซอยก็ได้นะคะ ทีนี้ก็ได้แล้วนะคะเมนูปลาทูหอมทรงเครื่องของเรานั่นเองอันนี้สามารถทานกับข้าวสวยร้อนๆข้าวต้มนะ ช่วยเพิ่มรสชาติได้ดีมากเลยนะคะลองไปทำกันดู